สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีระกา และนี่คือดวงประจำเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้มีทั้งเสียงรถมีทั้งเสียงดนตรี ไม่รู้จะเข้าไมค์หรือเปล่านะ ไมค์อาจารย์ก็เก็บเสียงใช้ได้นะ แต่ถ้าลืม เขาเรียกว่าอะไร ปรับไมค์ก็ดังดังแน่ ไม่รู้ปรับหรือเปล่านะ ก็ตามภาษาคนแก่อย่าถือสานะคะ เรามาเริ่มที่การงานในเดือนนี้ เป็นจังหวะขาขึ้น เป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลง ที่จะต้องใช้เวลา อุปสรรคขวากน้ำ ปัญหาต่างๆที่จะให้คุณแก้ไขนั้น มันมีอยู่แต่คุณ แก้ไขได้ คุณสามารถเอาชนะได้ เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะลูกค้าประจำก็เยอะ คุณมองการไกลไว้แล้ว น่าจะเป็นทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะในแอปพลิเคชันต่างชาติ ของไทยก็ได้ มีอะไรแล้วเราทำหมด ออนไลน์นะตรงนี้นะมีช่องทางไหนทำหมด จะดีเลิศมากๆสำหรับท่านที่ทำงานประจำแล้วแล้วก็หาช่องทางออนไลน์อีกแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะ สร้างไว้ก่อนทำไว้เถอะ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มะรืนนี้มันก็ได้แต่ตรงนี้จังหวะ พลิกผันเปลี่ยนตรงนี้ใช้เวลานะคะ นะแต่มันเป็นจังหวะขาขึ้นจริงๆ การวางบุคลิกภาพการพูดจาเสื้อผ้าหน้าผม ช่วยคุณได้ ไม่ใช่แค่การพบปะผู้คนใช้ได้ทุกเรื่องมัน ไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ขายเซลแมนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ใช้ได้กับทุกคน ค่ะ แต่คุณต้องดูด้วยนะว่าสถานที่อายุและวัยเราต้องดูด้วยนะเรื่องการแต่งตัว งานที่เราไป ประมาณนี้ สรุปการงานไม่มีปัญหา แต่ตัวคุณอย่าทำตัวเหมือน สบายสบายมากเกินไปนะอย่าทำตัวเหมือนเอกเขนกมากเกินไปแล้วกันต้องดูจริงจังขึงขังกับงานนิดนึงนะคะ สรุปเรื่องงานก็ผ่านไป ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างเดือนนี้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ เข้ามาอยู่อย่างเรื่อยๆนะคะ พอถึงจบ ท้ายเดือนปุ๊บ เงินก็เต็มกระเป๋าสตางค์เงินก็เต็มบัญชีเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปตั้งหลายคลิปละ คนสมัยนี้ใช้โทรศัพท์เป็นเงินใช่ไหมคะเก็บเงินพร้อมเพย์อะไรมันอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหม เคล็ดลับที่อาจารย์ใช้นะ เคสโทรศัพท์มือถือจะต้องมีรูปเงิน ติดอยู่ด้วย และจะเป็นสีประจำวันเกิดของเราเนี่ยอย่างอาจารย์เกิดวันศุกร์ก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะแต่เมื่อไม่มีสีน้ำเงินจะทำไงก็เป็นสีเขียวเข้มสีเขียวขี้ม้าอะไรอย่างนี้นะเป็นสีเข้มๆอย่างคุณล่ะเกิดมาอะไรใช่ไหมคะก็ลองหาดูและที่สำคัญที่สุดเคสโทรศัพท์มือถือจะต้องมีอาจจะเป็นสติกเกอร์มาติดก็ได้นะ เป็นรูปเงินเงินอะไรเงินไทยเงินจีนเงินฝรั่งเงินญี่ปุ่นอะไรเงินอินเดียอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ เงินยูโรเป็นสติกเกอร์เป็นลักษณะของเงินนะคะมาติดเอาไว้ด้วย นะคะบอกว่ารับทรัพย์นะคะเป็นการเขาถือเคล็ดนิดนึง ประมาณนี้นะคะแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะเพราะว่าลืมบอกไปตั้งหลายคลิปแล้ว อัดไปหลายคลิปแล้วด้วยตอนนี้นะคะ สรุปเรื่องการเงินก็ผ่านไป ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ <laughs> ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะเดือนนี้ก็โอเคค่ะสามารถ ลุยได้ทุกอย่างทำได้ทุกเรื่องนะคะแต่ใจเย็นๆหน่อยนะคะนะเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองคุณต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะคะทุกเรื่องนะ ต่อไป เรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้ มีการพบรักกระทันหัน มันต้องเสี่ยงกันหน่อยว่า จะดีไม่ดีต้องเสี่ยงเลยคบเลย คนเด็กกว่าอายุน้อยกว่าแฟนเก่าหรือรุ่นน้องรุ่นพี่ ที่เรียนสถาบันเดียวกันมาก่อน นะคะ หรือต่างชาติ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเสี่ยงคบก็ ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันด้วยนะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอามาทะเลาะกัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อย่าใจร้อน นะคะอีกอย่างหนึ่งแฟนเราอะหรือตัวเรานั่นแหละ พูดแฟนเรานะพูดอะไรมาคุณนะฟังผิดหรือ คุณนั่นแหละ พูดอะไรกับแฟนคุณเลยแล้วก็ เหมือนพูดยังไม่จบอะแล้วแฟนคุณก็เข้าใจความหมายไปอีกแบบหนึ่งอะ ทะเลาะกันสิคะ ก็ต้องเบรกนะคะแล้วก็ต้องใจเย็นบอกว่าไม่ใช่อะไรอะไรก็อธิบายไป อ่ะ ประมาณนี้ พูดต่อหน้าไม่ได้ใช้สติ๊กเกอร์ไลน์ใช้ Messenger ในการอธิบายจะง่ายกว่า มากกว่าคำพูดนะคะ นะเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณในเดือนนี้ มันต้องใช้เวลาในการแก้ไข มันต้องใช้เวลาในการสร้างสรรค์ แล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะถึง จุดเส้นชัยนั้น นะคะต้องใช้เวลา เรื่องการงานในเดือนนี้ขาขึ้นแน่นอน แต่คุณก็หวังอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะเหมือนคุณหวังว่ามันจะเป็นจังหวะที่จะพลิกผันชีวิตของคุณได้และมันเป็นได้แน่นอนแต่ต้องใช้เวลา คุณต้องสม่ำเสมอทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะอย่าหยุดยั้ง เท่านั้นเอง ในเดือนนี้นะคะ หมดแล้วค่ะเดือนนี้ <laughs> เป็นดวงประจำเดือนเองนะคะไม่ใช่ดวงประจำปีพ้นเดือนนี้ไปก็เราก็มาดูดวงกันอีกทีนึงนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ